ประเทศเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเงินทุนนะครับ บางประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้อาจจะมีเพราะว่าเขาขาดดุลการค้าอยู่เขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัด เวลาขาดดุลเนี่ยมันจะต้องการเงินเข้ามาเติมเพราะว่าในส่วนที่ขาดดุลเนี่ยมันก็จะทำให้ สภาพคล่องทางการเงินของเงินสกุลต่างประเทศที่เขามีเนี่ยพร่องไปนะฮะแต่เราเนี่ยอยู่ในระดับที่มีความสมดุลจะเห็นได้ว่าบางช่วงเราก็เกินดุลนิดหน่อยบางช่วงเราก็ขาดนิดหน่อยการที่วิ่งไปวิ่งมาระหว่างร้อยละหนึ่งของ จี ดี พี เนี่ยถือว่าเป็นความสมดุล นอกจากนั้นในช่วงประมาณ สิบห้า ปีหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ ปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ เราอยู่ในฐานะเกินดุลมาตลอดซะจนกระทั่ง เงินสำรองเนี่ยมีพอ
คือปีนี้ก็อยู่ที่ว่าเรื่องเรื่องปัจจุบันนี้จะลากยาวไปแค่ไหนนะครับคือถ้าไม่ลากยาวมากนะผมยังเชื่อว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยความที่เราเป็นตลาดที่ perform ได้แย่มากๆ เป็น laggard underperform ตลาดหลายๆตลาดเนี่ยมีโอกาสจะ rebound ได้กลับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับถ้าการเมืองสามารถหยุด เรื่องความไม่แน่นอนได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนี่ผมคิดว่ากรอบเคลื่อนไหวของตลาดก็จะไม่เยอะมากก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุดนะครับ การที่จะตกลงไปมากกว่านี้จะต้องมีประเด็นที่ รุนแรงเกิดขึ้นในเรื่องการชุมนุมในเรื่องอะไรก็ดี แล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ ที่คาดไม่ถึงนะฮะ
ประเทศไทยขาดการลงทุนระยะยาวมานานนะครับ เราต้องมีการสร้างฐานต่อไปนะเรามักจะพูดกับนักลงทุนเสมอว่าจะมีโครงการสองล้านล้านมีโครงการจัดการน้ำต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถส่งมอบได้แต่ว่าความหวังของนักลงทุนทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยไปรออยู่ตรงนั้นแล้วเพราะนั้นถ้าเราไม่สามารถ สร้างให้ความหวังเป็นความจริงผมคิดว่ามีโอกาสที่เราจะถูกดาวเกรดได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า ความมั่นคงทางการเมืองก็ดีแล้วก็ความสามารถของประเทศที่จะลงทุนต่อไประยะยาวก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต่อยอดให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ยังน่าลงทุนอยู่สำหรับนักลงทุนในระยะยาวนะครับ